พาส่องวิธีปรับแต่งตัวละครสุดเท่ใน ScIAM Meta Museum ก่อนเริ่มผจญภัยมาดูวิธีการปรับแต่งตัวละคร พร้อมไอเทมให้เลือกใช้มากกว่า1,000แบบไปดูกันเลย เมื่อล็อกอินแล้วผู้เล่นจะเจอกับหน้าเลือกตัวละครให้กดที่แท็บแก้ไขตัวละคร เมื่อเข้ามาที่หน้าการปรับแต่งตัวละคร ผู้เล่นสามารถกดปุ่มลูกเต๋าเพื่อให้ระบบสุ่มตัวละคร หรือใครอยากเลือกเองมาเริ่มที่ส่วนหัวกันก่อนเลย ส่วนหัวของตัวละครมีให้เลือกกว่า 60 แบบ ต่อกันด้วยทรงผมสวยๆ มีให้เลือกเพียบ จะเลือกทรงไหนสีอะไรก็มีให้เลือกถึง 137 แบบ เครื่องประดับก็มีใส่แล้วโดดเด่นกว่าใครแน่นอน จะสายแบ๊วหรือสายเท่เลือกให้แมทช์กับตัวเองเลย ห้ามพลาดกับการเลือกอาวุธคู่ใจ มาเลือกอาวุธเพื่อไปสู้กับเจ้ายักษ์ตัวร้าย สุดท้ายกับส่วนตัวของตัวละคร เสื้อผ้าและชุดสวยๆ เท่ๆ มีให้เลือกครบทุกสไตล์ เมื่อได้ตัวละครที่โดนใจแล้วให้กดแท็บเริ่มมาผจญภัยใน ScIAM Meta Museum ได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วอย่าลืมมาอวดตัวละครให้เพื่อนๆดูกันนะ